ครับสวัสดีครับยินดีต้อนรับเข้าสู่ Super ร์ซัพไทยแลนด์อินเทอร์วิวนะครับวันนี้เราก็อยู่กับแขกรับเชิญสุดพิเศษนะครับจะเป็นใครเดี๋ยวเราไปดูก่อนที่เราจะไปดูครับขอขอบคุณ PB Design ดูดีมีสไตล์ครับและแขกรับเชิญวันนี้เราก็คือไปชมกับเขาไปรับชมกับเขากันเลยครับ o อล k u าคุติโน่อลลุาทเน Muito bem, é você? Tudo bem, graças a Deus. <laughs> Muito obrigado pela entrevista. Eu que agradeço. Rapke, Rapxer, Ronina, Bem-vindo, uh, André Coutinho, para entrevista para uh, Supersub Thailand. And what's the appreciation? See, hello, pessoal. Uh, I can speak English or I can speak Portuguese? English, okay, English. Okay. okay, up to you. Okay, hello, people. My name is Coutinho. I play for Lampang FC, and my position is midfield. Uh, ว่าเซอว่าว่าเซอเทิมอานุสวันอ่า y e a r 32 l d ครับสำหรับแขกรับเชิญคนนี้นะครับก็คืออังเดรกูติงโนนะครับก็เป็นกองกลางจากอ่ลัมปาง f อซอายุ32ปีนะครับโอเคปริเมียร์ลูปกุนตา Como você começou a tocar na Tailândia? Não, Boa. É difícil viver na Tailândia? É... Em 2017 tive a primeira experiência pelo Nong Boa na Tileague 2. Mas graças a Deus, a meus companheiros, consegui me adaptar bem e tive uma excelente temporada. ค,คำถามแรกนะครับผมก็ถามครูติงโงว่าเขาเคยอยู่กับเขาเขามาประเทศไทยในหลายปีแล้วนะครับเขาเริ่มเริ่มต้นเล่นกับหนองบัวพิชยานะครับผมก็ถามว่าเขาเนี่ยมีความยากง่ายอย่างไรเมื่อมาอยู่ประเทศไทยนะครับเขาก็บอกว่าเขามาอยู่กับหนองบัวเมื่ออยู่ไทยลีกสองนะครับแล้วตอนนั้นเขาก็อยู่ได้นะครับก็ไม่มีปัญหานะครับโอซิโมปิกุนตา O que você gosta de comer no Brasil e é, na Tailândia? No Brasil, o que eu mais gosto é, acho que todo mundo já sabe, que é o barbecue, né? <laughs> Churrasco. E na Tailândia, eu gosto de bastante pratos. De... Como eu posso falar? O primeiro é o Kalpat Kai. Gosto da sopa também, a Tom yam. Hum. จะทุก็จะทุก็คุ้มชุ่มอมาหนึ่งพูดกับพริกขี้หนูทั้งบ้ามปผมก็ชอบทานอะไรนะครับที่บราซิลแล้วก็ประเทศไทยเขาบอกว่าที่บราซิลเนี่ยเขาชอบทานบร์บิคิวนะครับแล้วก็ชูฮัสโก้ครับก็จะเป็นเนื้อเสียบไว้แล้วก็ เรียงๆกันนะครับก็จะมีมันเยอะๆแล้วก oh, ็ที่ประเทศไทยเขาก็ชอบข้าวผัดไก่นะครับและวอรซิ r ม x i m ุ p ต ok uh, r g u n t a o c l i ไ a na t นซิวในเมือจี m ีนซันเท่ากันเอน่า e n จะไรเล a นับเ d ครับคำถามต่อไปผมก็ถามว่าอุณหภูมิอากาศในประเทศไทยแล้วก็บราซิลเนี่ยมันเหมือนกันไหมในในเมืองของเขานะครับ <c oughs> เขาก็บอกว่ามันเหมือนกันนะครับก็ไม่มีปัญหาเลยนะครับแล้วเกอเออเซียวโจกาโดฟาวอริโตอ่าอุ้งจีประมีอุเมออยอเออเนมารเขาถามนี้ <c oughs> ผมก็ถามว่าเขาเนี่ยชอบนะักฟุตบอลคนไหนเขาก็บอกว่าชอบ Não, não, rapaz. Neymar Junior. Neymar Junior. Yeah. A próxima pergunta. Você saiu da Tailândia e voltou para Toca na Tailândia. Você já jogou na Thailândia 3. Acho que esse dia está difícil para você. Sim, para mim muito difícil. E o mais difícil é quando se classifica para a Champions League, que são só cinco jogos. E você não pode errar. E como eu tive essa experiência da Thai League 3, eu achei muito difícil, muito difícil. Os times são muito competitivos. คำถามต่อไปเนี่ยผมก็ถามว่าเค้าเนี่ยเคยไปแข่งต่างประเทศแล้วก็กลับมาที่ประเทศไทยกับอ่า Udon, Udon, yeah. อุดอ้นไอ้ีเอสดอนนะครับทีมอุดรในไทยลีกสามนะครับผมก็ถามว่ามันยากไหมครับกับการที่เขามากลับมาไทยลีกสามเนี mm ่ย hmm. เขาก็บอกว่าสำหรับคูติโน่เนี่ยบอกว่ายากมากนะครับ mm hmm. เขาบอกว่าก็อยู่ประมาณห้าเดือนนะครับเขาบอกว่าไทยลีกสามเนี่ยยากมากๆนะครับเออโปซิโมเปกุงตาเอออชิมะเออโอชิโมจิงโปลาดาคุงลามปังโอเซเอสตาอินโดมุตุเบน Você achou que está é uma grande temporada? Sim, graças a Deus, tive uma excelente temporada que coreou com a subida para a Thai League. É... Às vezes não tenho explicação, porque, como você disse, eu joguei a Thai League 3, ano passado eu joguei a Thai League 2,

เขาบอกว่าเป็นแบบว่าดีมากๆครับมูนิโต้เปเงเลยเขาบอกว่าดีมากนะครับแล้วเขาก็เขาบอกว่ามันมันแบบว่ามันยิ่งใหญ่สําหรับเขามากนะครับเขาก็อยู่มาตั้งแต่ไทลีกสามแล้วก็เปลี่ยนมาไปไทลีกสองนะครับแล้วก็มาอยู่ไทลีกหนึ่งนั่นเองครับแล้วเขาก็บอกว่าเขามีความสุขมากๆนะครับ